ก็สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำเมนู ผัดเผ็ดไก่นะครับ ผัดเผ็ดไก่มะเขือพวงนะครับ นะครับดู ตรงนี้เราได้ไก่ ตรงนี้ผมใช้ไก่เหนียวนะครับ พอดีชอบกินไก่เหนียวนะครับ แล้วก็มะเขือพวง แล้วก็ใบกะเพรานะครับ วันนี้เราจะมาเสนอ กันในเมนูผัดเผ็ดไก่มะเขือพวงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผม ตั้งกระทะไฟตั้งกระทะ ไว้สักครู่แล้วครับ เติมน้ำมันพืชลงไปครับ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ พริกแกงเผ็ดนะครับ พริกแกงเผ็ดตรงนี้เป็นพริกแกงเผ็ดที่ ค่อนข้างจะเผ็ดนะ ผม ใช้ช้อน ช้อนปูนๆนะครับ เราผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ ตรงนี้ พริกแกงใครจะตำเองก็ได้นะครับพริกแกง หรือว่าเราจะซื้อมาจากตลาดก็ได้นะ ผัดพริกแกงให้หอมแล้วเราก็ใส่ ใส่ไก่ครับ ใส่ไก่ลงไปผัดก่อน เฮ้ย ฉุนเข้าจมูกเลย ไก่ซื้อมาเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ผัดไก่กับพริกแกงให้เข้ากันนะครับ พอผัดสักพักนึงเราก็เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ เติมน้ำเข้าไปแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ปิดฝารอไว้สักพักหนึ่งนะครับผม เออต่อไปเราก็ มีตะไคร้หน่อยนะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปนิดเพิ่มความหอม เราจะไม่ใส่ก็ได้ครับตะไคร้เพราะว่ามันเอ่อจะมีอยู่ใน พริกแกงแล้วนะครับตะไคร้แต่ผมเพิ่ม ให้มันหอมขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โดยใช้ตะไคร้สดลงไปนะครับ ต่อไปเราก็ มะเขือพวงเลยครับ ตรงนี้ใครจะ ใช้มะเขือเปราะก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้มะเขือพวง ผมชอบกินมะเขือพวงมากกว่ามะเขือเปราะนะครับ อ่า เราก็ผัด ไก่เหนียวนี่รสชาติมันจะคล้ายๆกับไก่บ้านนะครับ รสชาติใกล้เคียงกับไก่บ้าน เพราะไก่บ้านแถวนี้หายากนะครับ เราต้องใช้ไก่เหนียว ปิดฝาไว้สักพักนะครับ รอเดือดเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับ ตรงนี้เราจะรอให้ไก่สุกเลยนะครับ เราถึงจะปรุงนะ เพื่อความอร่อยนะครับ เอ้ยไก่ก็สุกแล้วเรามาปรุงอะไรนะครับ ตรงนี้ น้ำตาลทรายนะครับ เอ่อ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รสดีนะครับ ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาแล้วกันนะครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาสักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ตรงนี้ผมจะใส่ฝาเขียวด้วย ซอสฝาเขียว สักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ นะครับ เราจะไม่กินเค็มมากนะครับ เรา ผมจะไม่ทานเค็มมากนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันดูอีกทีนะครับ หอมน่ากินมากเลยครับ ผัดไก่เหนียวนะครับ ผัดไก่เหนียวมะเขือพวงนะครับ ถ้าฟันใครไม่ไม่ค่อยดีก็ใช้ไก่ธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าไก่เหนียวนี่หนังมันจะเหลืองๆออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ตัวมันจะตัวใหญ่ ลองชิมครับ ลองชิมดู อืม ใช้ได้ครับ เพิ่มสีสันด้วยพริก พริกซอยสักนิดหน่อยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ใบกะเพราครับ ใส่ใบกะเพราเยอะๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ เราจะไม่ไม่เอาน้ำมากนะครับ เราจะน้ำขลุกขลิกนะครับ เติมน้ำอีกนิดนึงได้ครับ โอเคครับ ตรงนี้เราก็ปิดไฟเลยครับ ตรงนี้เราก็ได้แล้วนะครับเนี่ย ไก่สุกแล้ว ผักก็สุกแล้ว ที่จริงใส่ใบกะเพราก็ ปิดไฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ใบกะเพราสลดมากนะครับ นี่สลดเยอะไปหน่อยไม่เป็นไร โอเค หอมมากครับ เมนูสำหรับเช้านี้นะครับ เราก็มาตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นอันได้แล้วครับ นี่สำหรับผัดเผ็ดไก่มะเขือพวงนะครับ แซ่บๆกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันเลยนะครับ สวัสดีครับ